จะใจห้ามหมองหม่น เด็ดขาดแล้วก็อย่าไปทุกข์กับมันแล้วก็อย่าลืมความดีของตัวเอง ว่าไปทำงานนี้ปุ๊บแต่ก็ลืมความดี ลืมการภาวนาลืมการทำใจให้ตัวเองให้เกษมลืมทำใจของตนให้ปราโมทย์นะให้มีความสุขอย่าลืมนะลูก แต่ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามทางโลกนี้ไม่มีอะไรจะมีทรงค่าเท่ากับจิตของเราที่เกษม จิตของเราที่มันปราโมทย์ต้องรักษาใจไว้ให้ได้ หน้าที่ของนักปฏิบัติคือการรักษาใจ สร้างกรอบของใจถ้าใจของเรานะมันพลุกพล่าน มันทะลุทะลวงจากทวารทั้งหกของเรา ทะลุทะลวงไปหมด นะไปสนใจในเรื่องของนิวรณะห้าประการไปผิดศีลบ้างไป สนใจกับเรื่องทางโลกบ้างโอ้ยวุ่นวายไปหมดมันก็เลยทำให้เราเนี่ย จิตของเรามันเลยไม่สงบเลยไม่เกษมก็เลยไม่ปราโมทย์ จิตของมนุษย์เรามันก็เลยไม่ปราโมทย์อินนะมันนี่คือสิ่งที่เราต้องระมัด